รักแท้
ความยุ่งยากของเรื่องรักๆใคร่ๆนั่นก็คือ เมื่อฝันสลาย ความผิดหวัง จะสามารถสร้างความเจ็บปวดให้กับเราได้อย่างแสนสาหัส ในความรักใคร่นั้น เราไม่ได้รักคู่ชีวิตของเราอะไรนักหนา เราเพียงแค่รักความรู้สึกที่เขาทำให้มันเกิดขึ้น เรารักเจ้าความรู้สึกซาบซ่านที่เกิดขึ้นเมื่อเขาอยู่กับเรา จึงเป็นเหตุให้เราคิดถึงเขาเมื่อเขาอยู่ห่างไกล จนต้องขอให้เขาส่งขวดบรรจุ จุดจุดจุด ตามที่เล่าในเรื่องที่แล้วมาให้ เช่นเดียวกับความซาบซ่านทั้งหลาย สักระยะหนึ่ง มันก็จะซาไปเอง รักแท้ คือรักที่ไม่เห็นแก่ตัว เราจะเป็นห่วงเป็นใยเขา เราจะบอกเขาว่า ประตูใจของฉันเปิดรับเธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรเป็นอย่างไร และเราก็รู้สึกเช่นนั้นจริงๆเราต้องการเพียงให้เขาเป็นสุข รักแท้นั้น หาได้ยากยิ่ง พวกเราหลายคนมักคิดว่า ความสัมพันธ์พิเศษที่เรามีเป็นความรักแท้ ไม่ใช่เพียงความรักความใคร่ที่หวือหวา ลองทดสอบดูสิว่า ความรักที่เรามีเป็นความรักชนิดไหนกันแน่ จงคิดถึงคู่ชีวิตของเรา วาดภาพเขาไว้ในใจ ระลึกถึงวันที่เราพบเขา และวันเวลาอันแสนสุขที่ได้อยู่ร่วมกันตั้งแต่นั้นมา เอาละ ทีนี้ลองวาดภาพว่า เราได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากคู่ชีวิตของเรา เขาเขียนมาสารภาพว่า เขาเกิดหลงรักเพื่อนสนิทที่สุดของเราอย่างลึกซึ้ง และขณะนี้ คนทั้งสองกำลังหนีไปอยู่ด้วยกัน เรารู้สึกอย่างไร ถ้าเป็นรักแท้ เราจะต้องรู้สึกตื่นเต้น ที่คู่ชีวิตของเราได้พบคนที่ดีกว่าเรา และมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม เราจะสุขใจ ที่คู่ชีวิตและเพื่อนสนิทที่สุดของเรากำลังมีวันเวลาอันแสนสุขด้วยกัน เราจะปลาบปลื้มยินดีที่เขาได้รักกัน ก็ความสุขของคนที่เรารักเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในรักแท้ไม่ใช่หรือ รักแท้นั้นหาได้ยากยิ่ง มเหสีของกษัตริย์ กำลังเฝ้ามองพระพุทธเจ้า ขณะที่พระองค์ทรงออกบิณฑบาตอยู่ในเมือง จากบานหน้าต่างในพระราชวัง กษัตริย์ทรงเฝ้ามองมเหสี และเกิดความริษยาในความเลื่อมใสบูชาที่นางมีต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงปรารถนาที่จะรู้ว่า พระนางรักผู้ใดมากที่สุด พระพุทธเจ้า หรือพระสวามี พระนางเป็นศิษย์ผู้เลื่อมใสในพระพุทธองค์เป็นที่สุด หากในสมัยนั้น คุณจะต้องระมัดระวังมาก โดยเฉพาะเมื่อมีสามีเป็นถึงกษัตริย์ เพราะหากขาดสติ ย่อมหัวขาดได้ พระนางดำรงสติไว้ได้ ทรงตอบพระสวามีอย่างจริงใจที่สุดว่า หม่อมฉันรักตัวเองมากกว่ารักท่านทั้งสองเพคะ หมายเหตุ เรื่องนี้ มีเค้าโครงเรื่องมาจากสังยุตตนิกายสคาถวรรค โกศลสังยุต สูตรที่แปด และจากขุททกนิกายอุทาน ห้า